สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของการเข้าเตรียมพื้นที่นะคะ ที่ดินแบ่งขายคลอง 22 เฟสที่ 2 นะคะ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ จุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือบริเวณโซนที่ติดกับคลอง 22 เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นส่วนของถนนนะคะ ตอนนี้นะคะ เครื่องจักรนะคะอยู่ระหว่างการดำเนินงานนะคะเคลียร์ลิ่งพื้นที่นะคะทางเข้าออกนะคะ เพื่อที่วันเสาร์ที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เข้าชมแปลงอย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ซึ่งแปลงที่เราจะเปิดขายนี้นะคะ มีทั้งหมด 12 แปลงนะคะ ที่จะเปิดขายวันที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นที่ 400 ตารางวาถึง 721 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 1,900 บาทค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0992216289 นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ บริเวณนี้นะคะ เราเคยเปิดขายไปเมื่อเดือนเมษายนนะคะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ขายไป100 กว่าไร่แล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเราก็ยังมีแปลงเพิ่มเติมที่จะเปิดขายในวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะ ซึ่ง รายละเอียดทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ว่ามีแปลงไหนบ้างนะคะ ส่วนจุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้จะเป็นโซน C นะคะ แปลงที่เราเปิดนั้นคือ บริเวณธงตรงนู้นเลยนะคะ จุดที่เครื่องจักรกำลังทำงานนะคะ ตุ๊กไม่ได้พาเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ เนื่องจากเครื่องจักรอยู่ระหว่างการทำงานนะคะ ตอนนี้ แต่วันเสาร์ที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เริ่มจองได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เงื่อนไขการเป็นเจ้าของก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ดาวเพียง 50,000 บาทนะคะ ผ่อนไม่เกิน 5 ปีนะคะ หากจะซื้อสดนะคะ จองเริ่มต้นที่ 100,000 บาทโฉนดก็พร้อมโอนทุกแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ ที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ ที่ดินปลูกบ้านสวนนะคะ และถนนนะคะ ตอนนี้ ถนนกว้าง 8 เมตรนะคะ และกำลังยกเป็นสาธารณะแล้วนะคะสำหรับทางเข้าออกนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้กับ วัดปากคลองพระอาจารย์เลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปยังมสวองครักษ์นะคะ หรือว่าศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจพลาดไม่ได้เลยนะคะ วันเสาร์ที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊ก 0992216289 ค่ะ ขอบคุณค่ะ